ผลคำทำนายเมื่อคุณฝันว่าได้นอนบนฟากไม้ หญิงชายใดฝันว่าตนเองได้นอนบนฟากไม้หรือฟากไม้ไผ่ที่ปูเป็นพื้นเรือนหรือปูเป็นพื้นเตียง ตำราท่านกล่าวไว้ว่า คุณจะมีโชคลาภคนในบ้านจะได้รับความสุขทั่วหน้ากัน เลขมงคลเด่นนำโชคได้แก่ 44 48 88 448 841 148 โชคดีร่ำรวยกันนะจ๊ะ รับชมและถูกใจและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับ